วันนี้ครับสุดท้ายในวันนี้ผมก็จะมีเคสนี้ครับ เคสนี้ที่พี่สนั่นนะครับเคสนี้ที่พี่สนั่นนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์มานะครับแล้วก็รักษามาหลายเดือนแล้วอาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการแนะนำให้กินงาดำแกก็กินงาดำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพบเจ้าตัวนะครับจะมาพบเจ้าตัวของท่านนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับซึ่งผมติดต่อแล้วเมื่อเช้านี้นะครับนะติดต่อแล้วเมื่อเช้านี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพร้อมไหมที่จะเจอกับเขาครับพร้อมไหมที่จะเจอกับเขานะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาพี่สนั่นก่อนนะฮะขออนุญาตโทรหาพี่สนั่นก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
เอียงเอียงโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่อ่าเอียงเอียงนะเอียงได้ไหมเอียงได้ไหมเอียงแบบเมื่อเช้าเนี้ย
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอียงแบบเมื่อเช้าเนี้ย
แอมเอียงแบบเมื่อเช้าเนี่ย
อ่า
บอยเอียงแบบเมื่อเช้า
แนวนอนอ่ะแนวนอนอ่ะแนวนอนนะลูกแนวนอนอ่าโอเคโอเคโอเคนะครับอ่ะแล้วนั่งคุยกันครับเอาพี่สนั่นมาสัมภาษณ์หน่อยเอาพี่สนั่นมาสัมภาษณ์หน่อยครับเอาพี่สนั่นมาสัมภาษณ์หน่อยจ้าโอเคโอเคอย่าเลยไปอย่าเลยไปนะครับกลับมานิดนึงกลับมานิดนึงกลับมานิดนึงอ่าโอเคอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับสวัสดีครับพี่สนั่นครับ
ครับผม
เอ่อช่วยช่วยพูดเสียงดังขึ้นมานิดนึงได้ไหมครับพี่สนั่นครับ
มันก็พูดเสียงดังได้แค่นี้ครับ
อ่าพูดเสียงดังได้แค่นี้อ่ากดกล้องลงมานิดนึงครับอ่าโอเคโอเคใครใครที่ดูกล้องอยู่กดกล้องมานิดนึงพี่พี่สนั่นครับสัมภาษณ์นิดนึงว่าพี่สนั่นเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรมาครับพี่ครับ
เป็นเส้นเลือดตีบในสมองครับ
เส้นเลือดตีบในสมองเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่สนั่นครับ
ก็สองปีสองปีกว่า
สองปีกว่าๆสาเหตุที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยหมอเขาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่สนั่นครับ
ความดันไขมันในเส้นเลือด
อ๋อก่อนหน้านี้พี่สนั่นมีปัญหาความดันมีปัญหาไขมันในเส้นเลือด
ใช่ครับ
มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เกิดมีปัญหาก็คือเส้นเลือดในสมองตีบพอเป็นเส้นเลือดในสมองตีบอาการมันเป็นยังไงครับอาการเป็นยังไงครับพี่ครับ
ก็ แขนขาไม่มีแรงข้างขวา
แขนขาแขนขวาขาขวาไม่มีแรง
ใช่ครับ
โอเคไหมก็คล้ายๆกับคนเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกใช่ไหมครับพี่ครับ
ครับใช่ครับ
ใช่นะแล้วเวลาพูดอ่ะพูดถนัดไหมครับพูดชัดไหมตอนนั้นก่อนตอนที่เป็นแรกๆอะครับ
มันไม่ค่อยแบบ
ก็ ก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แล้วก็พูดช้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เชื่อถ้าเกิดจะให้พูดแบบเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยแต่พูดไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่สนั่นก็รักษาตัวเองมาที่โรงพยาบาลอ่าขออนุญาตเอ่ยตามโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลปกเกล้าใช่ไหมครับจังหวัดจันทบุรี
ใช่ครับ
ก็รักษายังไงครับพี่สนั่นครับ กินยา
ก็ กินยาโรงพยาบาลกับ ไปกายภาพ
แล้วก็กายภาพตลอดมาใช่ไหมครับ
กายภาพ กายภาพประมาณสักสี่เดือนเนี่ยห้าเดือนนี่แหละ
ครับผม กายภาพมาสี่เดือนหรือห้าเดือนแล้วอาการก็ค่อยๆที่จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับหรือยังไง
ได้ดีขึ้นเดินได้
ใช่ไหมครับจังหวัดจันทบุรี
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าครับสี่เดือน
อ่าแต่
ในในช่วง ในช่วงสามสี่เดือนแรกมันต้องใช้ไม้เท้าอยู่ครับ
ครับผม
หลังจากหลังจากนั้นมาก็เดินได้ตัวเปล่าไม่ต้องใช้ไม้เท้า
ครับแล้วเวลามากินงาดำใครเอานางงาดำมาให้นำเสนอครับ
ก็ ก่อนที่จะกินงาดำตัวเนี้ยผมกินงาดำตัวอื่นมาก่อน
อ่าแล้วมันเป็นยังไงครับ
ใช่
มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย อะไรประมาณจะ
มัน
มาช่วงเนี้ยอันเนี้ย
ก็เพิ่งจะเริ่มกิน
ครับ
แล้วมากินงาดำตัวนี้
ครับ
ดีกว่าครับ
ก็
มันก็ดูอาการปี๊ดป๊าดปูดป๊าดเร็วกว่าใช่ไหมครับ
ก็กินได้มา
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ใช่ครับ
พี่สนั่นกินไปประมาณกี่กล่องแล้วครับ
ก็ กินมา ปีครึ่งนึกว่าจะ
เยอะ
หลาย หลายหลายสิบกล่องอยู่ว่า
อ่าเป็นสิบกล่องนะอ่ะแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เนี่ย
งาด
ร่างกายของพี่สกาอ่าพี่สนั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ำก็ดีขึ้นเดินคล่องขึ้น
เดินคล่องขึ้น
เรื่อยๆ
สะดวกขึ้นพูดชัดขึ้นไหมพูดเร็วขึ้นไหม
พูดชัด พูดชัดขึ้นพูด ปกติอ่ะ
เออพูดปกติแบบนี้เลย
ปกติอะ
อ่า
ครับ
แล้วเห็นว่าหยิบจอบมาขุดดินได้ด้วยเหรอตอนนี้
ได้ได้ครับ
ทำงานได้เรียบร้อยแล้ว
ก็ ขุดดินได้
เออ
ทำอะไรอะไรปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้
เออ นะครับแล้วนอกจากเรื่องของอ่าเส้นเลือดในสมองตีบมันดีขึ้นแล้วอะไรบ้างครับที่เปลี่ยนแปลงอีกครับ ดูดูหน้าเด็กลงไหม
เด็ก
ไม่ มันก็
ดีขึ้น หล่อ
ก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่าแล้วผมอะผมอะเรื่องผมอะครับ
หนาขึ้น
ผมหนาขึ้น
แล้วก็ดำขึ้นไหม
ดำขึ้นเลย
ไม่แน่ใจ
ดีขึ้น
อ่าถามจริงครับถามความรู้สึกพี่สนั่นจริงครับพอได้มีโอกาสกินงาดำแล้ว ร่างกายกลับมาฟื้นเร็วขึ้นแบบนี้พี่สนั่นรู้สึกดีไหมฮะ
ก็รู้สึกดีดีครับ
นะรู้สึกดีเนาะรู้สึกดีเนาะเออเออเออแล้วตอนนี้ก็จะกินงาดำพี่พี่สนั่นกินงาดำกี่วันละกี่เม็ดครับพี่สนั่นครับ
ก็เช้าเย็นวันละวันละสี่เม็ด
เช้าเย็น
อ๋อเช้าสองเย็นสองเนาะ
เช้าเย็นสี่ครับ
เช้าสองเย็นสองเนาะ
ครับ
โอเคโอเคนะครับก็วันนี้นะครับใครก็ตามแต่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบแล้วมีอาการคล้ายๆกับพี่สนั่นนะครับซึ่งแกเนี่ยเป็นมาแล้วสองปีนะครับแล้วก็รักษาตัวเองมากับคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำกายภาพมาตั้งหลายเดือนนะครับอาการก็คือค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่พอหลังจากได้มีโอกาสมากินงาดำรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นแบบว่า หน้ามือเป็นหลังมืออะไรประมาณนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็แสดงว่าวันนี้ในส่วนของนะครับวันนี้ในส่วนของคุณภาพของงาดำพี่สนั่นกล้ารับประกันได้ว่าว่าของเราดีจริงๆครับ
ก็ดีจริงๆครับ
อ่าถ้าเกิดไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่สามารถให้พี่สนั่นเนี่ยมาสามารถสนทนากับผมแบบนี้ได้แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่ได้กินมาถึงจน
ทุกวัน
ทุกวันนี้
เออเออนะครับนั่นแสดงว่าสินค้าเราดีจริงๆครับดังนั้นผู้ชมที่บ้านที่ที่กำลังฟังและสดอยู่ตอนนี้นะครับขอให้คุณมั่นใจในคุณภาพของงาดำของแซฟแบบเราได้เลยเพราะว่าวันนี้พี่สนั่นเป็นอีกหนึ่งเสียงที่สามารถยืนยันได้ว่าท่านทานแล้วสุขภาพท่านดีขึ้นจริงๆครับขอบคุณพี่สนั่นมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับหายวันหายคืนนะครับบุญที่บุญกุศลที่ทำในวันนี้มันจะเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นเนี่ยที่ก็มีประสบมาที่ก็มีปัญหาเรื่องเดียวกันกับพี่สนั่นเนี่ยเขาจะได้มีความมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจทานอาหารเสริมแล้วสุขภาพของพวกเขาจะได้ดีขึ้นและผลบุญนั้นก็ทำให้พี่สนั่นหายเร็วหายวันหายคืนครับพี่สนั่นครับขอบคุณมากครับพี่สนั่นครับ
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะครับที่เมืองจันทร์นะเดี๋ยวจะว่างๆโควิดหมดไปเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมที่บ้าน
ครับ